สวัสดีครับวันนี้เป็นวันที่2
สวัสดีครับ เดือนมกราคม
กรกฎาคมปี 2567
2567 นะ
วันนี้เราก็จะมารีวิวแคมปัสการ์ดดาบพิฆาตอสูรสำหรับแคมปัสการ์ดดาบพิฆาตอสูรก็ได้ทำการสะสมครบทั้ง100แบบในทีเดียวนะ ก่อนจะมาท่องเนี่ยวันนี้จะมานับให้ดูนี่ เดี๋ยวก่อนนะ เบอร์ที่หายากที่สุดก็จะเป็นใบนี้นะ นี่
ของการ์ดธรรมดานะ
ของการ์ดธรรมดาได้มาเป็นใบสุดท้ายของการ์ดธรรมดาเลยหายากมากเทนเกนน่ะเบอร์17ถ้าไม่เสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยพ่อมานั่งตรงนี้ ทันจิโร่เบอร์1เนซุโกะเบอร์2เซนิสึเบอร์3อิโนสุเกะเบอร์4คานาโอะเบอร์5ชิโนบุเบอร์6อิยูเบอร์7โชจูโร่เบอร์8เทนเกนเบอร์9ซาเดมิเบอร์10มิซูริเบอร์11มุยกิโร่เบอร์12โอมาไนเบอร์13โจเมเบอร์14คิวทาโร่เบอร์15ดาชิเบอร์16เทนเกนเบอร์17ใบนี้ใส่ถุงวิบวับนะเนซุโกะเบอร์18คิวทาโร่เบอร์19เซนิสึเบอร์20ดาชิเบอร์21คานาโอะเบอร์22โชจูโร่เบอร์23คิวทาโร่เบอร์24ดาชิเบอร์25อากาสะเบอร์26อินนัสุรุเบอร์27คิวทาโร่เบอร์28เทนเกนเบอร์29เซนิสึเบอร์30อิโนสุเกะเบอร์31เนซุโกะเบอร์32เนซุโกะเบอร์33เทนเกนเบอร์34มาคิโอเบอร์35ดาชิเบอร์36ทันจิโร่เบอร์37เทนเกนเบอร์38มุซันเบอร์39ทันจิโร่เบอร์40เซนิสึเบอร์41อิโนสุเกะเบอร์42เนซุโกะเบอร์43ทันจิโร่เบอร์44อูทารุเบอร์45อูมาไนเบอร์46ซุมะเบอร์47อิโนสุเกะเบอร์48เทนเกนเบอร์49อิโนสุเกะเบอร์50ทันจิโร่เบอร์51อิโนสุเกะเบอร์52เซนิสึเบอร์53เนซุโกะเบอร์54เซนิสึเบอร์55คิวทาโร่เบอร์56เนซุโกะเบอร์57เทนเกนเบอร์58เทนเกนเบอร์19ชิเอะเบอร์60เนซุโกะเบอร์61ทันจิโร่เบอร์62อิโนสุเกะเบอร์63โชจูโร่เบอร์64ดาชิเบอร์65ทันจิโร่เบอร์66เซนจูโร่เบอร์67เซนิสึเบอร์68ทันจิโร่เบอร์19อิยูเบอร์70เซนิสึเบอร์71อิโนสุเกะเบอร์72เทนเกนเบอร์73ชิโนบุเบอร์74เนซุโกะเบอร์75คานาโอะเบอร์76มิซุริเบอร์77 โจโร่เบอร์78มุลจิโร่เบอร์79โอมาไนเบอร์80โจเมเบอร์81ซาเดมิเบอร์82ทันจิโร่เบอร์83 EU เบอร์84เซนิสึเบอร์85อิโนสุเกะเบอร์86เทนกินเบอร์87ชิโนบุเบอร์88เนซุโกะเบอร์89คานาโอะเบอร์90มิซุริเบอร์91โจจูโร่เบอร์92มุลจิโร่เบอร์93โอมาไนเบอร์94โจมีเบอร์95ซาเดมิเบอร์96ดาชิเบอร์97เนซุโกะเบอร์98เทนเกนเบอร์99คิวทาโร่เบอร์100นี่ก็คือสรุปผลแกมปัสครบ100แบบเราดูกันว่าแกมปัสเขาจะออกห้องอะไรต่อนะไม่รู้หรอกว่าจะออกเป็นอะไร ที่สำคัญคือในวันคริสต์มาสเนี่ย อาจารย์ซานตาคลอสให้มา นี่ดาบที่ซานตาคลอสให้มาภายในวันคริสต์มาสนี่
ซันตราให้มานะ
ในวันคริสต์มาสนี่ เป็นดาบ EU แทนไม่เป็นดาบโจจูโร่
นี่ดาบตันจิโร่นะอันนี้ดาบนะบอกอันนี้ซันตาคลอสน่าจะมีจริงเหนือนี่ให้ดูนะ
ทำไมซันตาคลอสถึงให้ดาบ
เพราะขอไว้
ขอไว้เหรอตอนไหน
ขอไว้ตอนขอไว้แล้วนะ
นี่มีตัวอักษรภาษาญี่ปุ่นด้วยอย่างดาบ GU
นี่เป็นดาบนะเหมือนดาบของญี่ปุ่นนะประเทศญี่ปุ่นนะ
ดาบปลอมนะไม่ใช่ดาบจริง
นะไม่มีใครหรอกขอดาบจริง
นี่ วางไว้
วางไว้
แล้วพวกนี้ไม่ต้อง เรื่องนี้ไม่ต้องสงสัยนะโมเดลดาบพิฆาตอสูรน่ะ
ให้ดูนะมันมีตัวอะไรมั่งนะดู
ก็เป็นที่จะมีก็จะเป็นโจจูโร่ มุซัน ซันจิโร่กิยู อากาสะเซนิสึอิโนสุเกะแล้วก็เนซุโกะ
มี8ตัวเลยนะ
ปัดตรง
อันนี้ก็ซื้อมาในจาก Shopee นะ
ซื้อมาแล้วมีบางอันที่ได้มาเป็นของขวัญปีใหม่ด้วย วันนี้ก็ขอสวัสดีปีใหม่บ๊ายบาย
เอาละครับในที่สุดภารกิจตามล่าการ์ดแคมปัสดาบพิฆาตอสูรก็เสร็จสิ้นครบ100แบบแล้วนะครับพี่กังฟูกับน้องยูโดก็ทำภารกิจสำเร็จนะครับก็มาคอยดูกันต่อไปนะครับว่าจะมีอะไรมาให้สะสมกันสนุกๆอีกส่วนตุ๊กตาโมเดลนี้ก็เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆที่มอบให้น้องทั้งสองคนในช่วงปีใหม่พอดีนะครับแล้วก็ดาบอันเนี้ยลองย้อนกลับไปดูในคลิปล่าสุดคลิปที่แล้วนะที่น้องได้ขอพรซันตาคลอสไว้สงสัยว่าซันตาคลอสจะได้ยินนะครับก็เลยได้ของขวัญกันทั้งคู่เลยสุดท้ายอย่าลืมกดติดตามช่องกันด้วยนะครับ